สวัสดีครับผมพิทักษ์ AI นะครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องทุ่นแรงในการหาเงินเดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในครับ ครับอย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับพี่น้องก็จะไม่พลาดรายละเอียดการหาเงินออนไลน์นะครับที่จะทำให้พี่น้องมั่งคั่งในอนาคตครับ ครับเครื่องทุ่นแรงนะครับในยุคนี้นะครับสำคัญมากๆพี่น้องต้องรู้รายละเอียดนี้นะครับจะทำให้พี่น้องดูดเงินเข้ามาจากระบบออนไลน์นะครับได้มากกว่าคนที่นึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่เสี่ยงนะครับดูกรอบความคิดนะครับพี่น้องหลายท่านนะครับที่อยู่ใน sector ที่ทำงานประจำอยู่นะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองถูกลดทอนอำนาจลงนะครับลดทอนเงินเดือนหรืออาจจะมีสิทธิ์โยกย้ายตำแหน่งหรือออกจากงานนะครับได้ตรงจุดนั้นนะครับเป็นความเสี่ยงซึ่งยุคนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะเป็นรอยต่อระหว่างยุคอุตสาหกรรม เก่านะครับกับยุคดิจิตอลที่กำลังที่จะมีระบบอัตโนมัติเข้ามาแทนที่คนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผลลัพธ์คืออะไรครับ ผลลัพธ์ก็คือผู้คนนะครับที่อยู่ใน sector เดิมๆนะครับความคิดกรอบคิดเดิมนะครับจะถูกโยกย้ายนะครับปรับเปลี่ยนนะครับบางคนอาจจะถูกทำไมครับ lay off บางคนอาจจะถูกโยกย้ายตำแหน่งหรือลดเงินเดือนลดโบนัสลด สวัสดิการต่างๆลงนะครับเพราะฉะนั้นกรอบคิดของคนกลุ่มนี้นะครับเขาจะคิดว่ายุคนี้กำลังจะเสี่ยงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องเก็บเงินไว้นะครับเก็บเงินไว้กับตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ protect ป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดความเสี่ยงนั้นนะครับตรงจุดนี้อันตรายมากๆนะครับอันตรายมากๆถ้าเราไม่ปรับตัวเองนะครับเข้าสู่ยุคอนาคตนะครับพี่น้องลองดูนะครับถ้ากระแสลมมาแรงมากนะครับแล้วเราสร้างกำแพงกั้นนะครับแล้วก็บอกตัวเองว่าโอ้โหเราจะเก็บ protect ไม่ให้กระแสลมนี้ทำอันตรายกับเราหรือบ้านเรือนของเราสร้างกำแพงอย่างใหญ่โตเลยนะครับ สุดท้ายเราต้านทานมันไม่ได้นะครับกระแสลมนะครับพายุแรงกว่านะครับจะดีไหมครับพี่น้องคิดนะครับแล้วเอากังหันเข้าไปรับกระแสลมผลิตกระแสไฟฟ้าซะเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงจุดนี้นะครับใครก็ตามนะครับที่คิดว่าโอ้โหยุคนี้เป็นยุคที่วิเศษมากเป็นยุคที่สามารถที่จะทำเงินได้ยอดเยี่ยมมากตรงจุดนี้นะครับคนนั้นนะครับจะอยู่รอดปลอดภัยและก็มีเม็ดเงินใช้อย่างมหาศาลในอนาคตหรือวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับลองดูนะครับพี่น้องมีโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับแท็บเล็ตนะครับที่ใช้งานอยู่ตรงนี้เป็นตัวดูดเงินหมดเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับพี่น้องสามารถที่เอามาใช้งานนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูดเงินในระบบ อินเทอร์เน็ตออนไลน์นะครับระบบโซเชียลนะครับที่มีอยู่นะครับศักยภาพข้อมูลเชื่อมถึงกันหมด นะครับเพียงแต่เราต้องใส่องค์ความรู้เข้าไปเราจะไปดูดเงินยังไง เราจะมีอุโมงค์ปิดการขายแบบอัตโนมัติทำไง sales funnel ทำยังไงนะครับ ดึงผู้คนเข้ามาทำยังไง แล้วเราไปโฟกัสในสิ่งที่เราชอบได้ยังไง ตรงนี้ครับสำคัญ เพราะฉะนั้น พี่น้องนะครับ ตรงจุดนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับ ความคิดแนวคิดนะครับ จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับ จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้พี่น้องมีเงินมากยิ่งขึ้น มั่งคั่งมากยิ่งขึ้น และ สามารถที่จะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้นะครับ เงินวิ่งเข้ามา เทคโนโลยีตรงนี้ทำกัน เยอะแล้วนะครับ ต่างประเทศทำกันมากแล้วนะครับ เพียงแต่ บ้านเรานะครับ บางครั้งนะครับ กรอบคิดเดิมๆยังคงอยู่นะครับ เราคิดว่าเราทำงานประจำเรา secure เรามีความมั่นคงมากๆ ตรงนั้นเราเดินหน้าต่อไปสุดท้ายปลายทางนะครับ ทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยน มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องสังเกตดูรอบด้านของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์เองเห็นไหมครับลดสาขาลงแล้วนะครับ ระบบ AI เข้าไปแทนที่นะครับ คนลดลงเห็นไหมครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชีเห็นไหมครับระบบ AI เข้ามานะครับ คนที่เรียนบัญชีเห็นไหมครับ ต่อไปจะไปแข่งกับคอมพิวเตอร์ไหมคำถามเห็นไหมครับเพราะเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ กลยุทธ์นะครับต่างๆนะครับ ต้องให้เหมาะสมกับโลกที่เปลี่ยนไปนะครับ และยังมีอีกหลายอาชีพนะครับ ในการที่จะ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องเปิดความคิดนะครับ ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ และเครื่องทุ่นแรงนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่คนที่ success นะครับ คนที่มีเม็ดเงินวิ่งเข้ามาเยอะๆเขาใช้กันนะครับ ผมให้เห็นตัวอย่างชัดเจนอีกนะครับ เขาใช้เครื่องทุ่นแรง สมมุตินะครับ บริษัทใหญ่ ๆ นะครับ หากเขาทำตรงจุดไหนนะครับ จุดแข็งเขามีไม่มาก เขาจ้างพนักงานที่มีศักยภาพสูงเข้ามาตำแหน่งนั้น เห็นไหมครับ เขาใช้กระบวนการเครื่องทุ่นแรงโดยใช้เงินทำงาน เทคนิคเดียวกันครับ เทคนิคเดียวกันนะครับ พี่น้องต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในยุคนี้นะครับ เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตให้ได้นะครับ แล้วดูดเงินไม่ได้ครับ ประเด็นของมันก็คือว่าแล้วโนว์ฮาวมันคืออะไรล่ะ เราต้องมาศึกษากันใหม่จริง ๆ นะครับ เราจะเอาชุดความคิดเดิมเมื่อ 20 ปีที่แล้วเราไปจบมหาลัยมาแล้วไปเรียนปริญญามาหรือ เรียน เดิมๆมานะครับ ไปอบรมมา มันใช้กับกรอบคิดปัจจุบันไม่ได้แล้ว นะครับ ความคิดเดี๋ยวนี้นะครับ ชุดความรู้เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นรายวินาทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องมาปรับอัปเกรดตัวเองนะครับ เร่งด่วนนะครับ เพื่อที่จะนำเงินหาเงินยังไง ดึงเงินเข้ามายังไง มาที่ Line @พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า IM นะครับ เดี๋ยวเราจะไกด์เส้นทางให้พี่น้องไปจับเงินกันจริง ๆ นะครับ ครับ วันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้พี่น้องได้จับเงินกันจริง ๆ นะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านประสบผลสำเร็จนะครับ มีเม็ดเงินวิ่งเข้ามาจากหลายเส้นทางสุขภาพดีนะครับ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้คนรอบข้างนะครับ เมื่อเรา ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตกลับลานะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ